It's me. Hi. ผมตะวันเองหรือในชื่อ Tawan The Horizon and this is my special video. นี่สาเหตุว่าทำไมคลิปนี้ถึงแปลกใช่ไหมล่ะครับ ใช่ คลิปนี้คือการแนะนำตัวและเป้าหมายฉบับปี 2024 นั่นเอง ก่อนจะเข้าเนื้อหาหลักจริงๆ ผมเป็นผู้ชายนะครับ อายุ 18 แล้ว เป็นคนกรุงเทพและโคราชที่กำเนิดคือผู้ชาย แต่รสนิยมพี่เป็น LGBTQ+ หรือเรียกง่ายๆว่าผมเป็น pansexual นะครับ และเสียงเอกลักษณ์หลายคนที่ได้ยินคือเสียงเหมือนผู้หญิง สามารถใช้ pronouns he she they ก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกของทุกคนเลยนะ โอเค จะได้ไม่ต้อง waste of time กันเนาะ ก็เข้ามาเนื้อหาหลักกันเลย เรื่องแรกเลยสาเหตุทำไมพี่ถึงทำช่องนี้ทาง TikTok และ YouTube ก็ต้องบอกเลยว่าในจุดเริ่มต้นที่พี่มาถึงทุกวันเนี้ยพี่มีแรงบันดาลใจคนแรกเลยนะ คือพี่แป้งซีบิงซีซึ่งตอนเด็กผมชอบดูพี่แป้งมาก ตอนสมัยตอนป .5 ป .6 พี่แป้งมี skill ในการพูดการ cast และเอกลักษณ์สุดๆ ในเวลาที่พี่แป้งเล่นเกม ไปเที่ยวผจญภัยและอีกมากมายสุดๆ ที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย แต่สิ่งที่ผมชอบที่สุดในช่วงวัยเด็กคือการดูคลิป Roblox เพราะว่าเป็นจุดประกายหลักมากที่ทำให้ผมเล่น Roblox จนมาถึงทุกวันนี้ และตอนเด็กก็คิดว่าสักวันหนึ่งจะเป็นเหมือนพี่คนนี้ได้แน่นอน ตอนปัจจุบันต้นปี 2024 ที่อัดอยู่ตอนนี้เหรอ ผู้ติดตามก็โอ้เยอะนะ เยอะมากจริงๆ ทั้งผ่านอุปสรรคในการบูลลี่ล้อจากคำพูดที่ด้านลบต่างๆ มาเป็นแรงผลักดันที่ทำให้ตอนนั้นมาถึงจุดๆนี้จริงๆ ส่วนถ้าตอนปัจจุบันนี้เหรอก็มีคนอื่นอยู่นะครับที่ผมเป็นแรงบันดาลใจอยู่ เช่นพิชชี่คำนี้ดีคัชชา Thank for watching X Arm เป็นต้นคำถามต่อไปศิลปินที่พี่ชอบฟังเหรอ ก็จะมี aespa Taylor Swift Lana Del Rey Level Weight Twice New Jeans Le Sserafim The Weeknd Ariana Grande Nicki Minaj Doja Cat Olivia Rodrigo Sabrina Carpenter Alan Walker Calvin Harris Ice Spice Lenny Sara Polycat Blackpink Billie Eilish Lady Gaga ABBA BG Fleetwood Mac โอ้ยเหนื่อย ส่วนถ้าชอบสุดในแรงบันดาลใจก็ข้างบนนี้เลย อาหารที่ชอบกะเพราต้มยำส้มตำไทยตำปูปลาร้าแกงเขียวหวานไก่ย่างมัสมั่นมัสมั่นของโปรดใหม่เลยอันนี้อันไหนก็ได้ที่อร่อยใช่อร่อย แบบที่พี่ชอบอะเหรอก็จะมี Pet Simulator Every Single Part Jailbreak และแบบอื่นๆที่พี่ชอบนิสัยพี่เหรอก็ไปดูเอาในแต่ละคลิป และคำถามสุดท้ายของคลิป เป้าหมายในปี 2024 นี้จะเป็นอย่างไร เป้าหมายแรกพี่ก็อยากจะให้ถึงผู้ติดตามถึง 100,000 follower และ 100,000 subscriber ทาง TikTok และ YouTube ภายในปีนี้หรือมากกว่านั้น ค่อยๆไต่ขึ้นไป 2 พี่จะพยายามสู้เพื่อที่จะก้าวพรมแดงในงาน TikTok Thailand Award ในปีนี้
หรืองานใหญ่ใน TikTok สักครั้งในชีวิตพี่
เป้าหมายที่ 3 พี่ก็พยายามจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีกว่าเดิม ก็ตามลุคตามสไตล์ที่พี่ศิลปินที่พี่ชอบฟัง และให้คิดว่าเวลาต้องช้าลงและให้คุ้มค่าที่สุด เป้าหมายต่อไปก็อาจจะเป็นโซนสีเขียวมากขึ้น เช่นอยากไปโซนธรรมชาติมากกว่านี้ หรือโซนที่มีความเป็นธรรมชาติสุดๆ และสุดท้ายนี้ขอบคุณและขอบใจน้องๆ และชาวฟลอปทุกท่านจริงๆที่ทุกคนนั้น support พี่กันมาจนถึงทุกวันนี้ ถ้าไม่มีพี่จนถึงทุกวันนี้ก็อาจจะไม่ได้มาถึงจุดนี้กันได้ และสัญญาแน่นอนว่าจะดีขึ้นกว่าเดิมและไปก้าวจุดต่อไปเรื่อยๆ และการลงคลิปก็จะพยายามลงคลิปไฮไลท์ให้ถูกเวลาที่สุดเท่าที่พี่ทำได้นะ ก็หวังว่าจะเป็นคลิปที่ดีสำหรับการแนะนำตัวในปี 2024 นี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะมาส่องทุกเมนต์ทุกๆคนเลย ถ้าผมมีเวลาอ่านนะ แล้วเจอกัน That's it for today. See you guys next time. Bye.